เอาฟังเบิ่งคักๆเด้อพ่อจ้อยสิเว้าสู่ฟังพ่อจ้อยก็บอกย่าแล้วล่ะครับ เป็นงวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่พ่อจ้อยมาออกอยู่นี่ครับ มันสิแม่นหรือบ่แม่นมันสิแม่นหรือบ่แม่นสิล่ะ ก็พ่อจ้อยนี่ได้บอกคนแล้วว่าเลขพ่อจ้อยโตเก่า579นี่ ออกอีหลี มันออกอีหลีนี่ออกอีหลีเลขตัวนี้ก็ยังจะเบิ่งว่ามันสิออกอีหลีหรือออกอีหลี พ่อจ้อยยังว่าออกอีหลีออกคักๆออกอีหลีนี่
ออกแน่นอนติ
ออกแน่นอน จะเบิ่งว่ามันสิออกสามตัวบ่579นี่ มันนำเสียเหลือเกิน ระวังกับแก่กับพ่อจ้อยนี่ บักได้สิมุนอีหลีครับ
กับแก้ห้องว่างใดก็บ่
79 79ครับ เดี๋ยวนี้79อย่างเดียวครับ
เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ยังห้องอยู่บ่พ่อจ้อย
แมน ห้องครับห้องทุกเศร้าครับ
ห้องย่ำแล้วย่ำอีกตัวนี้
โตอยู่เฮียนแฟนพ่อจ้อยกับห้อง79โตอยู่เฮียนพ่อจ้อยกับห้อง79ครับ
มันสิไปไสเนาะพ่อจ้อย
โอ้ปานนัดกันหมดก็นี่
ปานนัดกันครับบ่เคยเห็นพ่อจ้อยบ่เคยเห็น
ห้อง79 79ลงท้ายว่าไหนพ่อบัน
79 79อยู่คือเก่า
อืม
ซ้ำกันละ ทำกันบาดนี้พ่อจ้อยสิเว้าเลี้ยงยายแขวดำสู่ฟัง ว่าพ่อจ้อยสิตีถือบ่กับ แม่เชียงใหม่เชียงรายครับ แม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นก็สองจิตสองใจครับสองจิตสองใจ หนึ่งเพิ่นก็ย่านมันเป็นบน พ่อจ้อยนี่ว่าล่างล้านเปอร์เซ็นต์ คำว่าล่างล้านเปอร์เซ็นต์นี่ เล่าเป็นหยังก็ขึ้นไปเทิงเฮียนเป็นเฮียนเก่า เฮียนหลังใหญ่ที่ครับเป็นเฮียนเก่าครับ พ่อจ้อยบ่ย่านหยังย่านตะเลกย่านตะเลกออกตัวเก่า
โอ้ย่านเลขออกตัวเก่า
แมน
ตัวใดเหรอพ่อจ้อยตัวเก่า
ตัวเก่าก็สิ7292ไปตัว52ตัวมันออกดูๆนี่ พ่อจ้อยเว้าซื่อๆผู้อยากซื้อก็ซื้อผู้บ่อยากซื้อแล้วก็แล้วไป
มีความรู้สึกเสียนมาครับ
คือความรู้สึกซื่อๆบาดนี้เราขึ้นไปทั้งเฮียนสองสั้นมันเป็นหยังความบังเอิญ แป้นอยู่เฮียนสองสั้นเป็นหยังคือมุ่นมุ่น แป้นมันขาดออกเป็นหยังค่อยมุ่นมุ่นคือกันคนตัดไว้
อืม
เราก็เลยว่าเจ้ายืนอยู่ตารางนั่นละจุจ้อย เดี๋ยวข่อยสิทิมอีหยังลงไปให้เจ้า เราก็ทิมปั๊บลงมา ไปเอาแม่มาสั่นแต่ว่าพ่อจ้อยบ้านเห็นดิไปเอาแม่มาสั่นพ่อจ้อยย่างไป เงินเหรียญ52เหรียญ ข้างกันแล่แย่อยู่เงินเหรียญ 52เหรียญ
อืม
ข้างกันออดปอดอยู่มันน่าสิเด่นหนีดิ มันเป็นหยังคือบ่เด่น บัดนี้พ่อจ้อยก็เลยไปเอาแม่มาสั่นพ่อจ้อยย่างไปเห็นแต่เงินเหรียญหาโค้มกันแงงๆอยู่ พ่อจ้อยก็จับมา2เหรียญ ไอ้เอาไม้เบิ่งดู มันแมนบ่จังซี่ล่ะ ก็เลยเอาเงินเหรียญหาก็เงินเหรียญหา2เหรียญล่ะนี่พ่อจ้อยวางสิเออแม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้ว
แม่นแล้วติ
เออแม่นแล้วเราบอก บัดนี้เจ้าจะเฝ้าหนีแล้วว่าซั่น เมียเราว่าเจ้าจะเฝ้าหนี แต่ว่าไม้นั่น เป็นไม้อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่งวดเบิ่งหนึ่งหัน เราเอาไม้มาสามท่อนเราก็ถิ่มลงมาเกาถิ่มลงหูป้องขาดน่ะ สามอัน เขาไปเอาแม่มาสั่น เมียเราเป็นผู้ถิ่มแต่ว่าเงินเหรียญหานั่นสองเหรียญผัวเป็นผู้ถิ่ม เมียเป็นผู้ถิ่มไม้พอจ้อยจนจื้อได้ไม้สี่ท่อนนั่น แต่ว่าเราถิ่มลงสามท่อน พิจารณาเบิ่งดีๆครับ ผู้ใดลงทุนความเสี่ยงมีมากมายก่ายกองครับเสียพ่อจ้อยก็เสียครึ่งหนึ่งบ่เสียครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าพ่อจ้อยว่าออกอีหลีครับ
ตัวไหนล่ะพ่อจ้อย
ตัวไหนครับพ่อ
ตัวมันสิออกอีหลีนี่ก็คือ579พ่อจ้อยบอกเลยกับเลขยายเขียวดำนี่ตัวหนึ่งคู่หนึ่ง มันสิออก23ครับ
23
แมนครับตัว23นี่เป็นตัวหนักเลยเลขยายเขียวดำครับ23แล้วก็25ครับ แมนครับเงินสองเหรียญก็จักสิตีไปจังใด เหือมันเล่าซับขาหลอกกับบ่จัก ขั้นแม่นเล่ากำเงินนี่กำเงินเรายืนอยู่ก็เล่ากำเงินให้พ่อจ้อยเบิ่งเลย นี่เด้ออันคอยสิทิมไป หรือว่ามันสิเป็น95ก็บ่จัก เลียดในมีหลายเลียดในมีหลายงวดนี้ แต่ว่าเฮาสิเอาได้หรือบ่ได้แต่ว่าพ่อจ้อยว่าถือกี่หลี บ่แม่นถือกี่เหรียญถือกี่หลีพร้อม
พ่อจ้อยตัวตีเก่ง
งวดนี้เห็นบ่พ่อ
แม่น
ถืออีหลี
ถือกี่หลีถือคักๆ
ถือตัวไหนครับพ่อมั่นใจ
579กับ23
ถืออีหลีนะครับเนาะ
ถือกี่หลี ผู้ใดบ่เสีย
งวด
579กับ 23
ก็ช่าง ผู้ใดบ่เสียก็ช่างกันพ่อจ้อยมาออกอยู่นี่
037 มาจากไหนครับพ่อจ้อย
ฮะ
037
037นี่พ่อจ้อยสิบอกครับ คนสามคนครับ วองมันเป็นมุ่นๆครับอยู่ทั้งเทิงครับ คนสามคนครับ พ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดครับ นี่แหละแม่เชียงใหม่เชียงรายเพิ่นเลยว่าเป็นเตาออกเลขตัวนี้เป็นเตาออกครับ
037
แมนแต่ว่าเพิ่นตีกับพ่อจ้อยนี่คือ25แล้วก็23
กับ037
กับ037เท่านั้น แต่ว่าพ่อจ้อยนี่ว่าออกอีหลี ว่าคู่ใดมันสิออก แต่พ่อจ้อยก็ยังให้ FC ของพ่อจ้อยนี่ ก็คือ23 23นี่ออกอีหลีคันเขาบ่ตัวเฮาออกอีหลีออกคักๆแล้วก็79บ่ต้องกลับ79บ่ต้องกลับ
79นี่บ่ต้องกลับมันบ่ครับ
ตรงๆเลยบ่พ่อ
ตรงๆบวกๆไปเลย
โอ
บ่เฮากับ้เขาเท่านั้นครับ
อืม
เอาเข่งๆไปเลย
มั่นใจครับ
จัดไปที
จัดไปเลยหนักๆเลย
ตัวใดก็เข่งๆหนักๆ
579ครับ ออกอีหลีบ่ออกอีเหลนออกคักๆออกแน่นอน
579
ก็ยังจะเบิ่งว่าพ่อจ้อยสิมุนเอเล่บ่กับแก่ครับในงวดนี้ กะใครอยู่กะมีผู้รองรับซอยพ่อจ้อยหลายหลายอาจารย์ครับ ที่ออกน้ำพ่อจ้อยครับ มันก็สิค่อยหน่อยลงผู้ว่าให้พ่อจ้อยครับก็สิไปว่าให้ซุ่มนั้นน้ำซุ่มนี้น้ำซุ่มนี้น้ำครับ
มันดังหลายสำนักเนาะพ่อจ้อยเนาะ
แมนครับ
ตัวใดก็พ่อ
579ออกอีหลีออกคักๆก็จังเถอะเบิ่งคันพ่อจ้อยออกอยู่นี่บ่มีเหลือเลขเทิงออก
อันมาออก
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ถือกันกับเพิ่นครับ
ถือกันกับบัน
ยาอยู่นี่แหละครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ยิ่งครับ เพราะว่าถือกันเว้าจังไดก็ถือพ่อจ้อยบ่อยากถือก็ถือครับ แต่จังเถอะเบิ่ง
เลขนี้บ่อยากถือก็ถืองวดนี่
แม่นครับ ถือกี่หลีเด้บ่เว้าเล่นผู้ใดอยากได้อยากมีเงินมีคำนี่ไปครับพ่อจ้อยครับ มีหน่อยซื้อหน่อยครับ มีความเสี่ยงครับ การลงทุนอาจมันสิเสียเงินเฮาเบิดซุบาทก็ได้ อาจเฮาสิได้หลายๆก็ได้ครับพ่อจ้อยยังเน้นคือเก่าครับ เน้นกับแก่ครับ กับแก่ตัวนี้พ่อจ้อยสิได้ปิ้งบ่พ่อจ้อยบอกเลย
มาลุ้นกันบ่พ่อจ้อย
มาลุ้นกันกับแก่สองตัวนี่ว่าพ่อจ้อยสิได้ปิ้งหรือ
มารุ่นกันมันบ่พ่อ
มันห้องว่าจังไดก็พ่อ
79 79ห้องแต่79อย่างเดียว
มันห้องแต่เจ็ดเก้า
เอาขอเบิ่งตัวเลขนะ
ก็สั่นพ่อจ้อยก็ บ่ได้บอกพี่น้องกลับครับ ซื้อ79ตัวเดียวบน เอาคักๆเลย
เอาคัก
พ่อจอยขอเบิ่งตัวเลขนะครับ
เน้นเอาเลยเน้นเอาเลย
ๆมาแล้วจ้ะตัวเลขพ่อจ้อยเข้ามาแล้ว
เน้นเอาเลย เน้นเอาเลยอ๋อผู้ใดอยากไปน้ำพ่อจ้อยก็ไป ผู้ใดบ่อยากไปก็บ่เป็นหยังจังซี่ล่ะเพราะว่าพ่อจ้อยนี่คันมาออกนี่
เอียงๆมาทั้งพ่อจอย พ่อจอย
037 แล้วก็
เรียกพ่อจ้อยถือครับ
ครับเอียงมาทั้งพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปยังสั่นครับไป
57
ถือกี่หลีครับ
เรื่อยๆ ไล่ๆกันไป
เพราะว่าเลขพ่อจ้อยนี่ถือกี่หลีครับมาออก
ตัวไหนครับพ่อถืออีหลี
579
79เด้อครับ
23ครับ
ใจเย็นเด้อพี่น้องใจเย็น
579กับ 23 79กับ23ครับ
579 23พ่อจอย
ถืออีหลี
พ่อจ้อยเน้นให้สองคู่เท่านั้นครับ
ถืออีหลีแมันบ่
ถือกี่หลีครับบ่ถือกี่เหรียญ
ถืออีหลี
ถือคักๆก็จังเถอะเบิ่งว่าญาสิซอยพ่อจ้อยบ่
แนวทางจากพ่อจอยจ้า
ว่าเลขสิออก579อีหลีบ่ครับ
6 กุมภา69
เลขสิออก79อีหลีบ่บ่ต้องกลับมัน